สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับเราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้ครับสำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองรับหน้าที่ดำเนินรายการพาคุณผู้ฟังไปติดตามประเด็นข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจนะครับวันนี้ก็มีนำมาฝากคุณผู้ฟังเช่นเคยไปดูในเรื่องราวแรกกันก่อนเลยครับเรื่องราวของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับที่ปลื้มงานวัฒนธรรมสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องพร้อมผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ของไทยทุนทางวัฒนธรรมศิลปินพื้นบ้านผ่านกิจกรรมงานวัฒนธรรมอย่างยิ่งใหญ่ช่วยสร้างอาชีพสร้างรายได้ในชุมชนอย่างยั่งยืนนะครับโดยทางด้านของนายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมก็บอกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับในการประชุมคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่มีทางด้านของนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติเนี่ยเป็นประธานการประชุมสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมนะครับก็ได้มีการรายงานต่อที่ประชุมถึงการดำเนินงานที่มุ่งส่งเสริมการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับศิลปินเครือข่ายทางวัฒนธรรมผู้ประกอบการสินค้าและบริหารทางวัฒนธรรมสนับสนุนการนำมิติด้านศิลปวัฒนธรรมซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยมาสร้างคุณค่าแล้วก็มูลค่าเพิ่มและที่สำคัญนั้นก็เป็นไปตามนโยบายของกระทรวงวัฒนธรรมที่ขับเคลื่อนเป็นกระทรวงสังคมกึ่งเศรษฐกิจล่าสุดนะครับก็มีกิจกรรมที่แล้วเสร็จเนี่ยประสบผลสำเร็จได้รับผลตอบรับอย่างดีจากประชาชนที่เข้าร่วมงานครับซึ่งได้แก่การจัดงานมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติวิถีถิ่นวิถีไทยประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็มีการจัดงานในพื้นที่ สี่ ภูมิภาคนะครับก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภายใต้ชื่องานหุ่นกระติบงึดอีหลียนวิถีของดีอีสานนะครับซึ่งจัดไปเมื่อปลายปีที่แล้วในช่วงเดือนธันวาคมณพระบรมธาตุนาดูนตำบลพระธาตุจังหวัดมหาสารคามมีผู้เข้าร่วมงานทั้งออนไซต์และก็ออนไลน์เนี่ย หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้า คนเกิดการสร้างงานสร้างรายได้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากให้กับผู้ประกอบการร้านอาหารนะครับผลิตภัณฑ์และก็การบริการทางวัฒนธรรมถึง สองร้อยห้าสิบ รายและก็คณะนักแสดงจาก ยี่สิบ จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือกว่า สามพัน คนสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการที่พักร้านอาหารการท่องเที่ยวชุมชนและบริการอื่นๆเนี่ยในเขตอำเภอนาดูนอำเภออื่นๆในจังหวัดมหาสารคามและก็จังหวัดข้างเคียงในช่วงเวลาจัดงานเนี่ยกว่า สามสิบเจ็ด ล้านบาทเลยทีเดียวครับก็คาดว่าเกิดการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในพื้นที่ให้เติบโตอย่างต่อเนื่องได้ด้วยนะครับต่อไปคือในส่วนของภาคเหนือครับก็จัดไปแล้วเช่นเดียวกันภายใต้ชื่องานอารยธรรมแห่งสายน้ำวัฒนธรรมจีนไทยสานสายใยชาติพันธุ์นะครับจัดขึ้นนะครับเมื่อวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ มกราคมก็ช่วงต้นปีที่ผ่านมานั่นเองครับบริเวณหาดทรายต้นแม่น้ำเจ้าพระยาและอาคารพาสารที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับมีผู้ร่วมงาน สองแสนเก้าหมื่น แปดพันแปดร้อยห้าสิบแปด คน ก็เกิดการสร้างงานสร้างรายได้นะครับขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากให้กับผู้ประกอบการร้านอาหาร ผลิตภัณฑ์และก็การบริการทางวัฒนธรรม และคณะนักแสดงจาก สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือจำนวนนักแสดงมากกว่า สามพัน คน สร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการที่พักร้านอาหาร การท่องเที่ยวชุมชน และก็บริการอื่นๆในเขตอำเภอเมืองนครสวรรค์ อำเภออื่นๆในจังหวัดนครสวรรค์และก็จังหวัดข้างเคียงกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาทนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีอีก สอง ภูมิภาคที่พร้อมจะเรียกว่าเปิดงานอย่างยิ่งใหญ่เร็วๆนี้เลยครับ ก็คือในพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออกนะครับภายใต้ชื่องานดนตรีสารศิลป์สองถิ่นวัฒนธรรมครับในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในปีนี้นั่นเองนะครับณ วัดป่าเลไลวรวิหารจังหวัดสุพรรณบุรีและภาคใต้ครับภายใต้ชื่องานสารศิลป์แดนดินใต้เทิดไท้องค์ราชันนะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ กรกฎาคมนี้นั่นเองฮะที่สนามหน้าศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมยังบอกนะครับว่านอกจากนี้เนี่ยยังมีการจัดกิจกรรมเปิดเวทีให้ชุมชนคุณธรรม สิบ สุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับได้แก่ชุมชนคุณธรรมแหลมสักจังหวัดกระบี่ชุมชนคุณธรรมบ้านเมืองรวงจังหวัดเชียงรายชุมชนคุณธรรมวัดไซขาวจังหวัดปัตตานีนะครับชุมชนคุณธรรมย่านเมืองเก่าภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตชุมชนคุณธรรมบ้านภูจังหวัดมุกดาหารชุมชนคุณธรรมบ้านบ่อน้ำร้อนจังหวัดยะลาชุมชนคุณธรรมวัดบางน้ำผึ้งในจังหวัดสมุทรปราการชุมชนคุณธรรมบ้านหนองบัวจังหวัดสุรินทร์ชุมชนคุณธรรมบ้านถ้ำกองเพนนะครับจังหวัดหนองบัวลำพูและชุมชนคุณธรรมบ้านเชียงจังหวัดอุดรธานีเนี่ยเข้ารับโล่รางวัลจากนายกรัฐมนตรีนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาด้วยนะครับเมื่อปีที่แล้ววันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนั่นเองพร้อมดำเนินโครงการพัฒนาต่อยอดทุนทางวัฒนธรรมส่งเสริมเส้นทางท่องเที่ยววิถีชุมชนสู่ความยั่งยืนเที่ยวชุมชนยนต์วิถีด้วยการจัดงานเปิดตัวชุมชนคุณธรรมทั้งสิบชุมชนอย่างเป็นทางการนะครับดึงนักแสดงชื่อดังเนี่ยมาร่วมถ่ายทำวิดีโอประชาสัมพันธ์ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติเนี่ยได้รับรู้อัตลักษณ์ที่โดดเด่นของชุมชนมากขึ้นเกิดการท่องเที่ยวตามมานะครับรายได้ชุมชนก็เพิ่มขึ้นสร้างงานสร้างอาชีพแก่คนในพื้นที่อย่างยั่งยืนทั้งนี้ก็สามารถติดตามเรื่องราวนะครับสิบสุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีประจำปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ได้ทาง YouTube ของกระทรวงวัฒนธรรมด้วยนะครับไปดูกันต่อนะครับในส่วนของรัฐบาลเองเนี่ยที่เปิดเผยถึงกองทุนผู้สูงอายุนะครับโดยทางด้านของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยก็เดินหน้าช่วยเหลือผู้สูงอายุในการประกอบอาชีพเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปกู้ยืมเงินทุนรายบุคคลรายกลุ่มปลอดดอกเบี้ยนะครับย้ำความมุ่งมั่นในการดำเนินนโยบายด้านสวัสดิการผู้สูงอายุที่เป็นรูปธรรมในส่วนของรัฐบาลด้วยนะครับโดยทางด้านของนายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยนะครับว่ารัฐบาลโดยกองทุนผู้สูงอายุกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่ากระทรวงพมเนี่ยก็เดินหน้านะครับดูแลช่วยเหลือผู้สูงอายุอย่างต่อเนื่องซึ่งก็เปิดให้ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับกู้ยืมในส่วนของเงินทุนประกอบอาชีพรายบุคคลวงเงินไม่เกินคนละ สามหมื่น บาทรายกลุ่ม ห้า คนขึ้นไป วงเงินไม่เกิน หนึ่งแสน บาท โดยไม่มีดอกเบี้ยนะครับ ซึ่งการดูแลผู้สูงอายุผ่านกองทุนผู้สูงอายุ ก็เป็นความมุ่งมั่นของรัฐบาลในการดำเนินงานนะครับ ดำเนินนโยบายด้านสวัสดิการผู้สูงอายุที่เป็นรูปธรรม เพื่อให้ผู้สูงอายุเนี่ยได้นำเงินกู้ปลอดดอกเบี้ยนี้มาเป็นเงินทุนหรือว่าเงินทุนหมุนเวียนในการประกอบธุรกิจรวมถึงเป็นการหมุนเวียนสภาพคล่องทางการใช้จ่ายเนี่ยนะครับให้กับผู้สูงอายุทดแทนการเป็นหนี้นอกระบบ ซึ่งโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็บอกด้วยนะครับว่ากองทุนผู้สูงอายุของกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยได้เปิดให้ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับกู้ยืมเงินทุนประกอบอาชีพรายบุคคลวงเงินไม่เกินคนละ สามหมื่น บาทนะครับรายกลุ่มไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับผู้ร่วมกู้เนี่ยจำนวนไม่น้อยกว่า ห้า คนจะต้องมีผู้ค้ำประกันนะครับการกู้ยืมทุกประเภทต้องชำระคืนเป็นรายงวดภายในระยะเวลาไม่เกิน สาม ปีโดยไม่มีดอกเบี้ยสำหรับคุณสมบัติของผู้กู้ก็คือดังนี้ครับมีอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปมีความจำเป็นนะครับในการขอรับการสนับสนุนเงินกู้ยืมประกอบอาชีพมีความสามารถในการประกอบอาชีพมีสภาพร่างกายแข็งแรงประกอบอาชีพได้มีปัจจัยในการสนับสนุนการประกอบอาชีพมีสถานที่ประกอบอาชีพอยู่จังหวัดเดียวกันนะครับกับที่ยื่นขอกู้ยืมและไม่เป็นผู้ค้างชำระเงินกองทุนผู้สูงอายุส่วนคุณสมบัติของผู้ค้ำประกันก็คือมีอายุไม่เกิน ห้าสิบเก้า ปีบริบูรณ์เป็นผู้ที่มีรายได้หรือว่าเงินเดือนประจำมีภูมิลำเนาตามทะเบียนราษฎร์อยู่จังหวัดเดียวกันกับผู้กู้ยืมแล้วก็ไม่อยู่ระหว่างเป็นผู้กู้ยืมนะครับไม่อยู่ในระหว่างเป็นผู้ค้ำประกันให้กับบุคคลอื่นที่ขอกู้ยืมเอกสารประกอบการยื่นคำร้องครับได้แก่บัตรประจำตัวประชาชนทั้งของผู้กู้และผู้ค้ำนะครับทะเบียนบ้านก็ของผู้กู้และผู้ค้ำด้วยหนังสือรับรองเงินเดือนของผู้ค้ำประกันใบสำคัญการสมรสหรือใบสำคัญการหย่านะครับอันนี้ถ้ามีนะครับรวมไปถึงใบมรณบัตรกรณีคู่สมรสเสียชีวิตใบเปลี่ยนชื่อสกุลนะครับถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลกรณีผู้ยื่นคำร้องอายุ แปดสิบ ปีขึ้นไปควรมีใบรับรองแพทย์แล้วก็รูปถ่ายเต็มตัวขณะประกอบอาชีพสามารถกู้ยืมเงินเนี่ยผ่านช่องทางออนไลน์เว็บไซต์ชื่อว่า older fund dot dop dot go dot th นะครับผู้สูงอายุที่สนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ นะครับกองทุนผู้สูงอายุในส่วนของกรมกิจการผู้สูงอายุนั่นเองนะครับทั้งกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดหรือว่าที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดทุกจังหวัดด้วยนะครับทั้งนี้เนี่ยในการประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนผู้สูงอายุล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็มีผู้กู้ยืมเงินประกอบอาชีพที่ผ่านการอนุมัติจำนวน ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า รายนะครับแล้วก็มีโครงการที่ขอรับการสนับสนุนผ่านการอนุมัติจำนวน แปด โครงการโดยกองทุนผู้สูงอายุจัดตั้งขึ้นนะครับตามพระราชบัญญัติผู้สูงอายุพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ก็เป็นเงินทุนที่ไว้ใช้จ่ายเกี่ยวกับการคุ้มครองการส่งเสริมแล้วก็การสนับสนุนผู้สูงอายุให้มีศักยภาพความมั่นคงแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีรวมทั้งสนับสนุนกิจกรรมขององค์กรที่ดำเนินงานเกี่ยวข้องนะครับกับการส่งเสริมสนับสนุนผู้สูงอายุให้มีความเข้มแข็งอย่างต่อเนื่องนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยครับในส่วนของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยก็ได้มีการจัดเวทีสัมมนานานาชาติด้วยนะครับในการสนับสนุนงานด้านสังคมสงเคราะห์สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับโดยทางด้านของนายอนุกูลปีดแก้ว ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นประธานเปิดโครงการสัมมนาทางวิชาการนานาชาติว่าด้วยการส่งเสริมงานสังคมสงเคราะห์สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนครั้งที่สองนะครับหรือว่า Second International Symposium on Social Work and Social Welfare for Sustainable Development นะครับภายใต้แนวคิดความมั่นคงของมนุษย์คือความมั่นคงของโลกหรือ Human Security is Global Security นะครับเนื่องในโอกาสสัปดาห์สังคมสงเคราะห์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีผู้แทนหน่วยงานสังกัดของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นักสังคมสงเคราะห์นะครับนักศึกษาอาจารย์มหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ด้วยนะครับอีกทั้งยังมีนักสังคมสงเคราะห์ผู้แทนจากองค์กรอาเซียนเฉพาะสาขาด้านสวัสดิการสังคมและการพัฒนาแล้วก็ผู้แทนจากองค์กรภาคีเครือข่ายด้านสังคมสงเคราะห์อาเซียนเข้าร่วมการประชุมผ่านระบบการประชุมทางไกลหรือว่า video conference นะครับซึ่งทางด้านของปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็บอกว่าทางกระทรวงเองนะครับโดยศูนย์อบรมอาเซียนด้านสังคมสงเคราะห์และสวัสดิการสังคมได้กำหนดจัดโครงการสัมมนาทางวิชาการนานาชาติว่าด้วยการส่งเสริมงานสังคมสงเคราะห์สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนครั้งที่สองเนื่องในวันสังคมสงเคราะห์โลกปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับซึ่งก็สอดคล้องกับแนวคิดความมั่นคงของมนุษย์คือความมั่นคงของโลกนะครับเพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็หาแนวทางการปฏิบัติงานที่ดีด้านสังคมสงเคราะห์รวมถึงเสริมสร้างภาคีเครือข่ายของผู้ปฏิบัติงานสังคมสงเคราะห์ทั้งในระดับประเทศไทยและก็ภูมิภาคอาเซียนโดยมีการแลกเปลี่ยนความรู้ สี่ ประเด็นที่สำคัญเลยนะครับประกอบไปด้วย หนึ่ง ความมั่นคงทางสังคมสำหรับความมั่นคงของมนุษย์ภายใต้แนวคิดนโยบายการดูแลเด็กด้านเศรษฐกิจ สอง คือความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อมสำหรับความมั่นคงของมนุษย์โลก สาม นะครับความมั่นคงทางสุขภาพความมั่นคงในบริบทโลกจากการแพร่ระบาดสู่วิถีชีวิตที่สุขภาพดีและสี่ครับความมั่นคงทางการเงินคือความมั่นคงของมนุษย์ซึ่งปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยก็บอกกล่าวเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าการเคารพในความหลากหลายผ่านการกระทำทางสังคมร่วมกันเนี่ยนับเป็นสิ่งที่สำคัญครับเนื่องจากสามารถช่วยสร้างสังคมที่มีความครอบคลุมและเท่าเทียมกันมากยิ่งขึ้นและเมื่อประชาชนที่มีมุมมองที่แตกต่างกันมาอยู่รวมกันแล้วเนี่ยจะนำแนวคิดและประสบการณ์มากมายนะครับสู่การแก้ปัญหาในเชิงนวัตกรรมและวิธีคิดใหม่ๆเพื่อพัฒนาและก็เสริมสร้างกฎหมายและก็นโยบายเกี่ยวกับงานสังคมสงเคราะห์รวมทั้งส่งเสริมและก็สร้างบทบาทหน้าที่ของนักสังคมสงเคราะห์นะครับซึ่งก็เชื่อว่าความพยายามในการพัฒนาและก็ความร่วมมือกันเป็นหนึ่งในเป้าหมายของอาเซียนและกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เพื่อทำให้เกิดความมั่นคงของมนุษย์และสังคมที่ประชาชนมีส่วนร่วมโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับในช่วงสุดท้ายครับไปติดตามภารกิจของกองทัพกันบ้างครับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสี่ สำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับจัดกำลังพลชุดผสมเทียมออกให้บริการแก่เครือข่ายนักพัฒนาในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามได้ผสมเทียมโคนะครับพันธุ์อเมริกันบรามันแดงพันธุ์ชาโรเล่ให้กับเครือข่ายเกษตรกรกลุ่มเลี้ยงโคเนื้อหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาประจำปีงบประมาณ สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก นะครับจำนวน สาม กลุ่ม พร้อมกับประชาสัมพันธ์การปฏิบัติงานของหน่วย แล้วก็ให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่แหละครับณสถานีผสมเทียมหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสี่ สำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาบ้านโนนสะอาดหมู่สิบสองตำบลบ้านโคกอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับไปกันที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสี่ สำนักงานพัฒนาภาคสามหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับจัดเจ้าหน้าที่ผสมเทียมโคนะครับดำเนินการผสมเทียมโคให้แก่เกษตรกรนะครับในพื้นที่เพื่อสร้างลูกโคคุณภาพดีมีมูลค่าเพิ่มตามยุทธศาสตร์โคเนื้อของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาหรือว่านทพแหละครับยกระดับรายได้และคุณภาพชีวิตของเกษตรกรอีกทั้งเป็นการเตรียมคนชุมชนพื้นที่ให้เกื้อกูลกับการผนึกกำลังป้องกันประเทศณบ้านแก่งปลาจ้อยหมู่ที่หกตำบลเด่นเหล็กอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับไปกันต่อที่สำนักงานทหารพัฒนาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับจัดชุดติดตามให้คำแนะนำและกำกับดูแลงานพัฒนาและช่วยเหลือประชาชนและงานเกษตรผสมผสานตามแนวทางพระราชทานเศรษฐกิจพอเพียงประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับตรวจติดตามงานของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สาม สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและก็สรุปผลการตรวจณพื้นที่ปฏิบัติงานตำบลเขาแดงอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาและก็รวมไปถึงที่ตำบลชุมพลอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุงด้วยนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันนะครับในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย